พอเราเสร็จจากการเพิ่มประเภทและรายการสินค้าแล้วใช่ไหมครับผมเราก็ต้องไปนำเข้าสินค้าที่เราเพิ่งเพิ่มไปนะครับผมนั่นก็คือเมนูตรงนี้ครับผม เมนูนำเข้าสินค้าครับผม สมมุติว่าถ้าเรามีบาร์โค้ดเราก็สามารถยิงบาร์โค้ดได้เลยมันก็จะเด้งขึ้นมา ให้เลยนะครับผมแต่ในกรณีนี้ผมจะแนะนำเป็นแบบ ไม่ได้ยิงบาร์โค้ดนะครับก็คือให้เลือกจากตรงนี้ครับผม เมนูการคืนสินค้าตรงนี้การแยกสินค้าคือตรงนี้กดไปเลย แล้วทุกครั้งมันก็จะขึ้นหน้าเปล่าๆให้กดค้นหาครับผม จะเลือกประเภทเป็นทั้งหมดเลยหรือว่าเลือก เป็นประเภทนั้นๆก็ได้ครับอันนี้ผมจะกดทั้งหมดให้ดูก่อนละกัน มันก็จะขึ้นมาให้ครับผม ผมจะไปเพิ่มสต็อกให้กับรองเท้าแตะที่ผมเพิ่งเพิ่มไป ล่าสุดนั่นเอง แล้วมันก็จะแสดงว่าจะบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยสินค้าเรามีอยู่0ชิ้น จำนวนที่เราต้องการนำเข้า กี่ชิ้น สมมุติผมจะนำเข้าสัก6ชิ้น นำเข้าสัก6ชิ้น ทุกครั้งที่เวลาเรานำเข้าเราจะต้องกดตัวไอคอน3ขีดตรงนี้ก่อนนะครับผมกดปั๊บมันจะเข้ามาอยู่ในกรอบตัวนี้ครับผม เหมือนเป็นการว่ายืนยันที่เตรียมพร้อมที่จะเข้าถ้าสมมุติเรามีรายการอื่นที่ต้องการนำเข้าเรากดไป เราก็กดค้นหาได้ครับเราก็เลือก แล้วก็นำเข้า ตอนนี้ก่อนหน้ามันมี3ชิ้นเราต้องการนำเข้าไปสัก2ชิ้น แล้วหลังจากนี้ก็จะมี5ชิ้นครับผมเราก็กดไอคอน3ขีดตรงนี้ จะช่องมาอยู่ในช่องข้างล่าง แล้วพออยู่ในช่องข้างล่างนี้แล้วเราต้องทำบันทึก เราก็กดเย็ดได้เลยครับผม แล้วข้างล่างมันก็จะบอกว่า วันนี้เรามีล็อต08 เข้าอยู่จำนวน8ชิ้น ราคารวมต้นทุน เท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเราอยากรู้ว่าล็อตนั้นมีสินค้าอะไรบ้างเราสามารถกดไปที่รายการนั้นได้เลยครับผมกดคลิกคลิกคลิกเข้าไปเลย มันก็จะบอกว่าเราได้นำเข้ารองเท้าแตะอยู่จำนวน6คงเหลือ6นำเข้า อันนี้2คงเหลือ2ครับผม แต่เราก็จะมีการแสดงแบบรายการก็คือแสดงทั้งหมดเลยรายการสินค้าทั้งหมดเลยที่เรานำเข้าของวันนั้นๆนะครับผมก็จะมีล็อต05ที่เรานำเข้าไปแล้วก็มีล็อต08ที่เรานำเข้าไปก็คือตรงนี้นั่นเอง นะครับผม และในส่วนของหน้านี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผม